สวัสดีครับ เอ่อ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาติดกล้อง GoPro ไว้ที่หมวกกันน็อกของผมนะครับ นี่หมวกกันน็อกของผมก็เป็น ทรงแบบหมวกกันน็อกวินเทจ เอ่อ สีสนิมด้วย ก็คือสั่งเขาทำมาแบบสนิมเลย แล้วก็ <coughs> ผมจะติดไว้ประมาณตรงนี้นะครับ นี่ ประมาณแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะ เพราะว่าผมซื้อแล้วผมได้เตรียมมาหมดแล้ว ไปดูกัน เอาล่ะ ตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็ พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมได้เตรียมทุกอย่างไว้ครบหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมา ติดเทปกาวเนี่ยตรงหมวกกันน็อกนะฮะ บริเวณตรงนี้ก่อนนะ กันไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไอ เราจะดึงออกมาแล้วก็ติดกาว สาม เอ็ม กาวสองหน้านั่นแหละ ไว้อีกทีนึงนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมมาเริ่มติดหมวกกันน็อกผมก่อนแล้วกัน ติดไว้ประมาณนี้นะฮะ เอาละได้แล้วประมาณนี้นะครับ อาจจะเบี้ยวๆนิดนึงนะ แต่ว่าเราไม่ได้ติดเบี้ยวขนาดนั้น ผมติดแค่ตรง บริเวณตรงกลางนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกล้องก็จะติดตรงนี้เลยเหมือนกัน โอเค ผมจะติดไว้ แล้วทีนี้นะครับ ผมก็จะมา แกะไอ้กาวอีพ็อกซี่ตัวนี้นะครับ มันเป็นกาวที่คนเขาใช้แบบติด มุมพวกเอ่อ ห้องน้ำหรือพวกท่อที่มันรั่วไหลนิดๆหน่อยๆนะครับ พวกกาวอีพ็อกซี่นี่มันก็จะ ช่วยปิดได้อย่างดี เอาละ ก็ เรามาแกะตัวมันจะมีอยู่สอง สอง สองอันมาพร้อมกันแบบนี้นะครับ ตัว A กับตัว B เราก็ แกะมันออกมา เอาละครับ ผมก็ได้เอา A กับ B มาติดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะปั้นเลย ปั้นให้มันกลมๆก่อนครับ ไล่ก่อน ปั้นให้มันเข้ากัน
เหมือน TikTok อ่ะ
นี่ ผมก็จะ ติดราวๆไว้ประมาณนี้นะครับ ติดลงไปเลยแบบนี้นะครับ ทุกคน ผมรู้สึกว่าผมเอา น้อยเกินไปนะ เดี๋ยวเอาเพิ่มก่อน ทิ้งไว้ประมาณหนึ่ง ชั่วโมง เดี๋ยวมันก็แห้ง ถ้าเมื่อไหร่ที่มันโดนอากาศแล้วมันจะแห้ง มันจะค่อยๆแห้งไปนะครับ ถ้าผมไม่รีบเนี่ย เดี๋ยวมันจะ หมดอายุไขในการทำงานนะครับ แล้ว ผมก็จะไม่เหลืออะไรเลย อะไรวะเนี่ย ผมก็จะเสียกาวตัวนี้ไปฟรีๆเลย เอาจริงตอนนี้มือผมมันเหนียวหมดแล้ว แล้วผมต้องคอยระแวงไอ้สองแท่งนี้อีกนะครับ เพื่อที่ เราจะเก็บมันไว้ ทำอย่างอื่นในวันข้างหน้า โอเค นี่ ผม <laughs> ผมแกะมันออกมา เพื่อที่จะปั้นใหม่ แล้วก็ผมก็จะเลือก มุมใดมุมหนึ่งว่า จะเอามุมไหนเป็นมุมสูงมุมต่ำนะฮะ ซึ่งในลักษณะการติด ติดหมวกเนี่ย ด้านล่างผมจะต้องติดให้มัน อยู่ลักษณะแบบแบบนี้นะฮะ ให้มันเอียงขึ้นนะครับ เวลาเราแบบ ติดกล้องมันจะได้แบบเราจะได้หันองศาได้ ทั่วนะครับ เราก็ทำให้ทั่ว <coughs> ไล่ไป ไล่ไป นี่ ได้แล้วแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะเอามาติดหมวก ตรงนี้เลย ผมก็จะ ติดไว้แบบนี้ ตอนนี้ผมได้ติด เอ่อ หมวก เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ <laughs> โอ้โห โคตรช่วยอะ บอกเลยว่ามันยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไป เอ่อ ตากแดดให้มันแห้งก่อนนะ แล้วก็เราค่อยเอากระดาษทรายมาขัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้เก็บงานให้มันละเอียดนิดหน่อย นี่ เสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ผมแบบทำให้มันเอียงๆขึ้นเลยนะ แบบเฉียงๆ เพื่อที่เวลาเราเอียงองศาของกล้องเวลาเราขับรถเนี่ย มันจะได้หลายๆมุมนะครับ มุมเสยกับ มุมที่เห็นแขน ของเราเวลาขับ ผมดูแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับฝีมือตัวเองเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวไปตากแดดกันดีกว่า เพื่อที่จะรอให้ไอ้ กาวอีพ็อกซี่เนี่ยมันแห้งนะครับ แล้วก็เราก็จะมาดูกันอีกทีตอนที่มันเสร็จ จนถึงตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงห้าสิบแปดแล้ว อย่างที่เห็นนะครับ กาวอีพ็อกซี่มันยังไม่แห้งสนิทนะ มันยังนุ่มๆอยู่ แล้วผมไม่กล้าที่จะเอาไปลอง ถ้าเอาถ้าเอาไปลองผมกลัวอย่างเดียวคือเดี๋ยวมันจะเสียทรงนะครับ ก็ประมาณว่าเออเดี๋ยวมันจะ มีการขยับนิดๆหน่อยๆ คือมันก็ไม่ได้เอ่อถึงกับแบบไม่ทนเลยนะ แต่ว่ามันทนมากตอนเนี้ยก็คือแบบ มันแข็งมากๆแล้ว แต่ว่ามันยังมีความนุ่มๆอยู่ คือผมไม่ผมไม่กล้าลองรับความปลอดภัยตรงนี้แบบเวลาเราขับอยู่แล้วแบบมันอาจจะแบบ เลื่อนหรือมันอาจจะเคลื่อนนิดๆหน่อยๆเสียทรง เออนั่นแหละ ก็เลยคิดว่าเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าผมทำอะไรเสร็จขัดเสร็จพ่นสีเสร็จเดี๋ยวเราไปลองรถผมกันว่า มันจะได้มุมที่ดีไหม เวลาเราออกไปถ่ายคลิปอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวไว้ยังไงไปเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดี วันนี้วันที่สองนะครับ <coughs> <coughs> หลังจากที่เมื่อวาน ได้นั่งทำ หมวกกันน็อกนะครับ โดยการเอากาวอีพ็อกซี่มา ทำแปะไว้ ซึ่ง ตอนนี้ <coughs> มัน มันได้แล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังมีบางจุดบางส่วนนะครับ มันยังนุ่มๆนิ่มๆอยู่ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยผสม ก้อน A กับก้อน B ในขนาดที่มันไม่เท่ากันหรือว่าอันนึงน้อยกว่าอันนึงเยอะกว่า มันก็เลยทำให้แบบมันยังมีความนิ่มๆอยู่นะ ก็เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่า อาจจะเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่า มันก็เลยผ่านมาวันหนึ่งแล้วเนี่ย มันยังแบบมันยังมันยังไม่แห้งสนิทเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เดี๋ยวยังไงมันอาจจะยังไม่เสร็จ แต่ว่ามันก็แข็งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูแบบลองติดหมวกดูระหว่างแบบขับรถอะไรเงี้ย ว่ามันจะได้ภาพที่ ดูโอเคไหม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า หลังจากได้ขี่ไปลองมา โอ้โหเสียงเสียงดังว่ะ สภาพฮะ ยังร้อนอยู่นะเครื่องร้อนให้พัดลมมันทำงานแป๊บหนึ่ง เป็นนั้นเสร็จสิ้นกับการทดลองรถนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงบ้านแล้วก็ ก็จะมาลงฟุตแล้วก็ตัดเลย มันเป็นคลิปเร็วๆนะ ก็ ช่องนี้ก็มีแต่คลิปเร็วๆนะ ตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่คลิปแรกเลย อืม สนุกดีผมไปเช็คฟุตดูแล้ว มันรู้สึกว่าเออขับแล้วมันก็สนุกดีนะ เวลาเราดูในมุมมุมกล้องที่เราขับอะ บวกกับเสียงทอมันรำคาญนิดนึง นั่นแหละไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไร ลองรถติดหมวกกันน็อก นั่นแหละ โอเค ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ